สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน เหรียญนี้ปีพ.ศ.นี้ครับท่านผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ครับท่านไม่ได้ ว่าจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูอยู่หรอกแต่ว่า ผมยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับก็เลยไม่กล้าที่เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูครับเพราะมันดำปีมากครับท่านดำแบบชนิดที่ว่าดูไม่จืดเลยครับแต่ตอนนี้ผมล้างมาหนึ่งรอบแล้วครับท่านก็ยังเห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่เหมือนกันครับมันยังไม่ออกเลยครับเนี่ย ยังออกไม่ชัดเจนเลยครับแต่ก็ยังเห็น เงาเลือนลางอยู่ครับที่เป็นรอยดำๆอยู่นี่เห็นไหมครับเนี่ยยังมุมขอบมุมอย่างนี้ครับเห็นชัดเจนอยู่นะครับอย่างมุมอย่างนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับล้างแค่รอบเดียวครับผมรีบไปหน่อยครับท่าน คือจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านจะดูครับว่าสวยงามขนาดไหน เหรียญปีพ.ศ.นี้ครับท่าน เรามาดูกันครับว่า จะเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่ ในปัจจุบันนี้นะครับในระบบหมุนเวียนนี่แหละครับท่าน และ จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ จะผลิตน้อยเท่าไหร่ครับท่านผมรับรองเลยว่าเหรียญปีพ.ศ.นี้ผลิตน้อยแน่นอนครับท่าน เพราะเท่าที่ดูแล้วติดอยู่ใน10ซะด้วยสิครับเนี่ยตามดูที่ผมดูพ.ศ.อยู่นี้ครับท่าน และเป็นเหรียญที่หายากพอสมควรครับทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับท่านในระบบหมุนเวียนแทบจะไม่มีให้เห็นแล้วครับ สำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน และจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่าน จะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับ UNC นั้นราคาไปไกลแล้วครับท่านไม่ต้องพูดถึงหรอกนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับท่าน นี่ครับเป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีครับท่าน นี่ครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยเสียอย่างเดียวที่ทำการล้างแค่รอบแรกแค่นั้นเองนะครับท่านมันยังไม่ออกไม่หมดเลยครับเป็นดำปีชัดเจนอยู่นะครับท่าน เวลามันน้อยครับมันก็เลยจำเป็นต้องรีบมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูก่อนครับท่านได้มาเมื่อวานนี้ครับ จากน้องสปป.ลาวครับที่อยู่ที่ทำงานใกล้ๆกันกับผมเลยครับท่านเขามาให้ครับเขาบอกว่าเขาเก็บมาได้ 2-3 ปีแล้วครับ เหรียญเขาเป็นถุงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเขาก็เลยไปเลือกดูว่าอันไหนผลิตน้อยผลิตมากไป คุยกับเขาเขาก็เลยเอามาให้ครับ ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรแล้วนะครับแค่แลกเปลี่ยนกันแค่นั้นเองเพราะเขาบอกว่า เป็นเหรียญธรรมดามันจะมีค่าอะไรเขาว่างั้นครับท่านแต่สำหรับผมไม่ใช่เลยครับเป็นความสุขทางใจของผมอีกอย่างหนึ่งและที่สำคัญ ใครที่เป็นนักสะสมแล้วก็รู้เลยว่า มันจะเป็น ความสุขทางใจขนาดไหนสำหรับผมดีใจมากครับที่ได้เหรียญนี้มานะครับ มาดูขอบเฟืองแล้วกันครับขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองสวยงามเหมือนกันครับเนี่ย คมชัดเจ๋วมากครับขอบเฟืองสลับเรียบครับก็มีรอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆนะครับท่าน ตามภาษาของเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่านมันก็เลยต้องมีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติเป็นธรรมดานะครับท่าน สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับดูสิครับแต่ขอบเฟืองเนี่ยไม่มีการสึกหรอเลยครับเห็นชัดเจนมากเลยครับขอบเฟืองนะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยเป็นปีพศอะไรเอ่ย นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับพ.ศ. 2542 ครับท่าน 2542 นะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2542 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะนะครับ1 ล้านกว่าๆแค่นั้นเองนะครับท่าน ติดอยู่ที่อันดับที่4ของเหรียญที่หายาก ในบรรดาเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดครับอันดับที่4นะครับเนี่ย อันดับที่1คือปีพ.ศ. 2533 อันดับที่2คือปีพ.ศ. 2531 อันดับที่3คือปีพ.ศ. 2541 และก็ปีนี้ครับ อันดับที่4ปีพ.ศ. 2542 นี่นะครับท่านที่หายากที่สุดนะครับในบรรดาเหรียญ10 บาท ในระดับ UNC เหรอครับตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึง800 บาทแล้วครับท่านต่อเหรียญนะครับ800 บาทต่อเหรียญนะครับ สำหรับ UNC นะครับปี42นี้นะครับพาราที่1 ล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับ800 บาทนะครับจาก600พุ่งขึ้นมาอีก200ครับท่าน ราคาดีไม่ธรรมดานะครับ ส่วนผ่านการใช้เลยครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ200ถึง400 บาทแค่นั้นเองครับท่าน400ถึง200ถึง400 บาทเท่านั้นเองนะครับ